สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมนะฮะในเกม Random นะครับ มาอยู่กันในเกม Roblox Map The Resistance Tycoon อีกแล้วนะฮะ part นี้ก็เป็น part ที่ 2 แล้วซึ่งผมมา AFK นะครับ จนได้เงินขนาดนี้เลยนะ1,700,000แต่ว่ายังไม่ทันได้เพิ่มไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยนะครับ ก็มารออัปเกรดพร้อมๆกับท่านผู้ชมนี่แหละนะฮะ <laughs> โอเค นะครับ อย่างแรกที่เราจะต้องทำเลยก็คงจะต้องเป็น Passive Income นี่แหละ เดี๋ยวมาดูซิว่าเงิน1.7 ล้านนั้นจะสามารถ ปลดล็อกทุกอย่างใน map ได้หรือเปล่านะฮะ อัพรัวๆอัพรัวๆเงินจะหมด <laughs> 1.7 ล้านนะครับ เก็บมากี่ชั่วโมงไม่รู้ ตอนนี้เหลือ150,000โอเคหมดตูดนะฮะ หมดตูดแล้วเรียบร้อย เหลือ20,000ไม่นึกไม่ฝันเลยว่ามันจะหมดไวขนาดนี้30,000นี้คงจะเอาไปอัพลูกน้องนะฮะ ลูกน้องน่าจะอัพได้หลายขั้นอยู่ โอ้หลายขั้นมากเลย3ขั้น <laughs> เยอะก็บ้าแล้วนะฮะ โอเค ดูซิว่าหน่วยใหม่เรารูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ลงจากทางนี้เลยได้ไหมโอเคได้อยู่ มาดูซิ โอ้โหศัตรูเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเคลียร์ให้นะ แม่พวกนี้ก็ไม่ยอมยิง โอ้ sniper นะครับ ถามว่าดีไหมอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะ ไม่ดีว่ะผมว่า เพราะมันดูไม่ค่อยแรงเลย เพราะว่าผมจะต้องไปรีบอัพขั้นใหม่แล้ว ปืนกากนะฮะ sniper ถ้ามันดีมันควรจะยิงนัดเดียวแตกแต่เมื่อกี้แบบ ยิงโคตรหลายนัดเลยอ่ะไม่ดีเลยนะฮะ เอาตังค์หมดอ่ะรอบนี้ดูสิ รอบนี้ว่าเป็นปืนอะไรนะ โอเคเปลี่ยนละเปลี่ยนยังวะ ยังนะครับก็ยังเป็น sniper เหมือนเดิม แล้วมันก็ไม่ยอมยิงเหมือนเดิม ยังเป็นปืน snipe อยู่ดีนะครับ ผมละเหนื่อยใจ อุ้ย โดนมอนบุกเข้าไปตี แม่ ยิ่งอัพยิ่งกระจอก เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยอ่ะลองดูสิอันนี้เราจะยังคงเป็น snipe อยู่นะคิดว่า นะฮะ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนโอเคอยู่ตรงนี้ ยังเป็น snipe อยู่ไหม ดูทรงแล้วน่าจะยังเป็น snipe อยู่โอเค snipe อยู่แต่รอบนี้เป็น snipe รัวนะฮะ แล้วมันกันได้ไหมก็เหมือนจะไม่ได้มอนติดบ้านอีกแล้วเหนื่อยใจจริงๆเรากองทหารของฉันยิ่งเลเวลเยอะยิ่งกากลง ซื้อพื้นขึ้นไปอีกหนึ่งชั้น ดูสิขั้นต่อไปจะเป็นปืนอะไร ขอร้องไม่เอา snipe แล้วนะ ไม่เอาแล้วนะ snipe อะ เปลี่ยนเถอะ รอบนี้เป็นลูกซองนะฮะ ตอนอยู่ในฐานมันดูยิงไม่ค่อยแรงยังไงไม่รู้นะโอ้ย ผีเต็มไปหมดเลยแรงไหม ไม่แรงเลยอ่ะ ทนดูไม่ได้กับความกระโปก ครับ เป็นหน่วยที่แย่มากๆเลย รอบนี้ก็คงจะเป็นลูกซองเหมือนเดิมแต่จะเป็นลูกซองที่ดีขึ้นแน่ๆมันน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะรอบที่แล้วก็สไนทั้งแถบเลยนะฮะ ใช่ไหม เอาตรงๆก็ไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่ <laughs> โอ้โห โดนทำร้ายเละเทะ เลือดก็ยังร้อยอยู่นะฮะ ดูดิ กากเกินนะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็น ทหารอันแบบเดิมที่ผมเคยใช้แล้วกันนะผมจำได้ว่าตัวที่เราใช้เนี่ยจะเป็นตัวหมวกเบเล่นี่ตัวนี้ตัวนี้นะ นี่ตัวนี้เล Soldier เลเวล13เดี๋ยวมาดูความแตกต่างกันสิ มาพวกนายออกมาข้างนอกเซ Soldier เลเวล13นะฮะ ตัวที่ ผมใช้แล้วผมบอกว่ามันดีนะฮะ เนี่ยเห็นปะ เลเวล13ดีกว่าตัวเลเวล20กว่า ได้ไงครับเนี่ย มันดีกว่าจริงนะเนี่ยเห็นปะ มาอัพทหารก่อนเพราะว่าอเนจอนาถใจเหลือเกิน เดี๋ยวดูซิหน่วยนี้ยังใช้ลูกซองอยู่ไหมชุดเกราะโคตรเท่เลยปะ ฉันขอดูปืนแกหน่อย รอบนี้ปืนอะไรอีก ออกมาออกมาออกมา โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บผมโดนผีทำร้าย รอบนี้เป็นปืนอะไรกลับมาเป็น sniper นะฮะ ถามว่าแรงไหม ก็ไม่แรงอ่ะ แถมถึงใช้ปืน snipe แต่มันก็ไม่ยิงไกลนะครับ ดูดิระยะการยิงโคตรโคตรใกล้เนี่ยนะฮะ ใช้ปืน snipe แต่ยิงไม่ไกลด้วยนะยิงไม่แรงแล้วก็ยิงไม่ไกลด้วย อู้ ชุดเท่โคตรนะครับ ยังกับ พวกหุ่นยนต์ชุดเกราะใน Fallout อ่ะ นี่เป็นปืนกลแล้วปืนกลแล้วดี นะครับ ถ้าเป็นปืนกลอ่ะผมว่าดีนะครับเพราะว่า damage ปืนส่วนใหญ่มันก็จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะฮะ ขนาด snipe ยังนัดเดียวไม่จอดเลยเพราะงั้นเน้นปืนแรงเน้นปืนรัวๆไปก่อนดีกว่า ขั้นนี้ดีขั้นนี้ดีนะครับอย่างน้อยก็เป็นปืนรัว ใช่ขั้นนี้ดีขั้นนี้ดี ขั้นนี้ใช้ได้ขั้นนี้ใช้ได้ครับ โอเค โอเค คันนี้ผมให้ผ่านอยู่นะ ผมลืมไปเลยนะครับ ลืมอัพปืนเลยนะครับ เดี๋ยวลองอัพดูก่อนเผื่อได้ปืนดีกว่าเดิม AK ดูสิ AK เป็นไง โอ้30 นัดเอง ปืนที่เราได้มาฟรีตั้ง 60 นัด แต่ต้องไปดูด้วยว่าเรื่องความแรงมันเป็นยังไงนะครับ มันแรงกว่าหรือเปล่า ขอให้แรงกว่าทีเถอะ เพราะผมอยากใช้ AK ปับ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  ปับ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  พอกันนะครับ แถมอันนี้กระสุนเยอะกว่า โอเค AK ไม่ดี AK เลว AK ชั่ว โอเค ผมว่าเรามาตั้งใจอัพในส่วนของ การผลิตเงินก่อนดีกว่าเนาะ เราจะได้มีตังค์ซื้อทหารเทพๆ อู้แต่อัพที130,000โคตรแพงเลยครับ แพงเกินไปหรือเปล่าเนี่ย130,000เลยเหรอ ผมนี่คันหลังเลยฮะ <laughs> โอ้โหเปลี่ยนใจและไปอัพทหารดีกว่า ทหารอัพถูกกว่าเยอะ อันนี้ผมมีกองทัพเล็กๆเป็นของตัวเองละนะฮะ เป็นกองทัพย่อมๆ กองทัพที่ผีไม่อาจต้านทานได้ เราผีร้าย ผีร้ายจงหมดไป ผมต้องการที่จะไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจุด supply drop เนี่ยมันมีอะไรไหม เพราะว่าเขาคงไม่ทำไว้เฉยๆหรอกมั้ง จริงปะ ตรง supply drop ไม่เห็นมีอะไรเลย อย่างนั้นเดี๋ยวลองขี่ไปตรงอื่นดูนะฮะ เผื่อว่าจะมีอะไรนะ แล้วตรงนี้ล่ะมีอะไรไหม จอดรถไปข้างนอกนะครับ เดี๋ยวมันบั๊กอีก เอ๊ะ ตรงนี้มีอะไร ไม่เห็นมีเลย ตรงนี้ขึ้นได้นะ แต่คำถามคือมันมีอะไร โอ้ยผีมันดัน รถเรากระเด็นเลยนะฮะ ไม่เห็นมีจุดให้ capture หรือว่าอะไรเลยอ่ะ ผมงงมาก แล้วผีก็บั๊กไปแล้ว บั๊กติดรถเรา นะฮะ ไม่ต้องมาติดรถฉันเลย ผมขี่รถออกก่อนนะ เอาไว้ไกลๆ มันจะได้ไม่มาติดโอ้ยเนาะ หรือมันเป็นแค่พื้นที่ที่แบบว่า เอาไว้แบบ roleplay มาตั้งถิ่นฐานแบบสู้กับผีหรือเปล่า ก็เป็นไปได้นะ หรือว่าเราต้องขับรถไปเรื่อยๆเพื่อตามดูของหรือเปล่านะฮะ ตามดูว่ามีอะไร drop ที่ไหนบ้างหรือเปล่า แบบว่า ตามดูแถบ supply drop อะไรเงี้ย เนาะ QZ นี่คืออะไรอ่ะเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ เป็นเหมือนโรงงานนิวเคลียร์เลย นี่คืออะไร ก็ไม่เห็นมีอะไร แล้วมีไว้ทำไม ไม่รู้ นะฮะ เป็นปริศนา ที่ฉันไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย หรือว่าถ้าฆ่ามอนที่นี่จะได้เงินเยอะขึ้นเหรอ ก็เป็นไปได้นะ ผมว่าฆ่ามอนที่นี่แล้วได้เงินเยอะขึ้นแน่ๆเลย โอเค ตัวปกติจะตัวละ200นะจำไว้นะ แล้วเดี๋ยวผมจะกลับไปดูที่บ้านนะครับ โอเคตัวปกติตัวละ200นะครับ มาขึ้นรถมาขึ้นรถมาฉันจะพาพวกแกกลับบ้าน ฉันจะพากลับไปยิงมอนที่บ้าน เอกลับมาแล้ว มาฉันขอดูหน่อยซิว่าเป็นยังไง ตัวปกติราคาเท่าไหร่200นะครับเมื่อกี้ตัวปกติยิงไปแล้วนี่ตัวปกติเนี่ยพวกนี้ตัวปกติ200จริงนะครับ โอเคไม่มีความแตกต่าง ยิงผีจากที่นี่หรือว่าจากที่นู่นก็ราคาเท่ากันโอเคเข้าใจแล้ว เราโดนหลอกนะครับจุดพวกนั้นเป็นแค่ ของหลอกหรือไม่มันก็อาจจะยังไม่ทันได้อัปเดตมา เป็นแสนว้าวชุดเกราะโคตรเท่เลยเพื่อน รับมาเลยต่อไป120,000โอ้ หนักนะเนี่ย ดูซิขั้นนี้เป็นปืนอะไร เป็น M16 ธรรมดาอย่างนั้นเหรอ ไหนดูซิแรงไหม อยากรู้ว่าแรงไม่แรงก็ต้องพาออกมายิงข้างนอกนะฮะ โอ้แต่ชุดเกราะเท่จริงนะฮะ โคตรเท่ โคตรเท่เลยเพ่แต่ปืนกากไปหรือเปล่าชุดเกราะโคตรล้ำสมัยเลยแต่ปืนกาก <laughs> ไม่ใช่แบบว่า damage กากนะ damage มันก็พอๆกันแหละแต่ว่ารูปร่างของปืนอ่ะ มันดูกากๆยังไงไม่รู้อ่ะอุ้ยตอนนี้ผมฆ่ามอนได้700แล้วเว้ย700อ๋อรู้แล้ว รายได้จากการฆ่า monster มันขึ้นอยู่กับ เลเวลของลูกน้องที่เรา equip มาสินะใช่ไหม700แล้วเนี่ย750ต่อตัวนะ น่าจะใช่ มามีเงิน700,000จะไปอัพอะไรได้บ้างไหมนะ แม่ ตอนแรกนึกว่าเงินเยอะนะครับแต่ตอนนี้ เงินหลักแสนนี่คือแบบน้อยมากเลย <laughs> อัปเกรดทหาร <laughs> ได้โคตรน้อยอ่ะ เหลือ500,000แล้วเนี่ยขึ้นข้างบนต่อ ยังมีอัปเกรดต่ออีกนะแต่นี่น่าจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้ว โอ้ชุดเกราะเหมือนใน Fallout เลยอ่ะแบบเป๊ะๆนี่เลเวล32 เฮ้ยดูซิเวล32เป็นยังไง ว้าว sniper อีกแล้วเหรอ ฉันเกลียด sniper หลังจากที่เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงนะฮะ ผมก็ได้ทำการ AFK จนมีเงิน 3 ล้านแล้ว แล้วก็ได้อัปเกรด ป้อมปราการเราเพิ่มขึ้นนิดหน่อยก็คือประตูนะครับ อัปเกรดประตูแล้วมันได้หลังคาเพิ่มนะฮะ หลังคาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเนาะ แล้วก็ได้ทำการซื้อทหารใหม่นะครับ เป็นทหารเลเวลสูงแล้วเกือบตันเลยนะฮะ ทหารเลเวลโคตรสูงเดินขึ้นโคตรยาก นี่ไง ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลเวล 45 นะครับ มันใช้ปืนเป็นปืนระเบิดนะฮะ เดี๋ยวเปิดเสียงก่อนนะฮะ เปิดเสียงก่อน เดี๋ยวน้องๆไม่ได้ยินเสียงระเบิดตุ้มตามๆนี่เห็นปะ มันเปลี่ยนไปเป็นปืนระเบิดเห็นปะ อย่างเท่นะครับผมดูดิ เป็นบ้อง missile เลยนะครับ อย่างเท่ แต่ damage กระโปกมาก ดูมันยิงใส่ดิ แทบไม่เข้านะครับ ผมใช้ปืน เกมไอ้ปืนไอเนี่ย ผมใช้ปืนจากการ joining group อะยังแรงกว่า <laughs> ปืนระเบิดอย่างเท่นะครับ แต่ว่า damage เท่ามดกัด จริงๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวผมพาออกมา พาทหารออกมาให้ดูนะฮะ damage โคตรกาก เนี่ยดูดิดูดิดูเข้าโอ้โหเข้าโคตรน้อยนะฮะ เห็นปะ อย่างกากเลย damage รับบ่ได้นะฮะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้เรา AFK จะเรามีตัง3 ล้านแล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว เราจะมาปลดล็อกของที่เหลือกันเนาะ ใช่ เกมนี้มี rebirth ด้วยนะครับ ลืมบอกไป เพราะว่าผมเองก็เพิ่งรู้นะฮะว่ามันมี rebirth ด้วยนะ ซึ่งทำไมผมถึงรู้เหรอ เพราะว่านี่ยังไงล่ะ มันมีของราคา 24,000 แต่ผมไม่สามารถซื้อได้ เพราะว่ามันเขียนว่าต้องการ rebirth 1อะนะครับ ใช่ ผมก็เลย เซ็งหน่อยนึงนะ <laughs> เอาละเอ้ย หมดแล้วเหรอ อันนี้ตัวสุดท้ายแล้วเหรอเนี่ย เลเวล 46 คือตัวสุดท้ายเหรอครับเนี่ย มันมีป้อมปืนอยู่บนไหล่ได้แฮะ แต่เหมือนมีป้อมปืนแต่เหมือนมันไม่ใช้นะฮะ เดี๋ยวลองไปดูซิมันใช้ มีป้อมปืนบนหลังมันด้วยนะครับ มาลองออกมาข้างนอกดิ เราพลทหารเลเวลสุดท้าย มีป้อมปืนอยู่บนไหล่แต่ไม่ใช้ปืนระเบิดเหมือนเดิมนะฮะ แล้วถามว่าแรงไหม ก็คงต้องบอกว่า ไม่เห็นแรงเลยนะ <laughs> บอสไม่ตายบอสเลือดแทบไม่ลด สุดยอดไปเลย สุดจัดเลย แต่ตอนนี้ยังเหลือเงินอีก2.7 ล้านนะครับรีได้ยังไม่ได้นะ193ต้อง196นะครับขาดอีกนิดนึง ตรงนั้นซื้อไม่ได้ตรงนั้นซื้อไม่ได้ ตรงนี้ซื้อไม่ได้ตรงนี้ก็ game pass เนาะ งั้นตรงนู้นล่ะ ตรงนี้คือ ฟรีแต่ต้องรี1ครั้ง บังเกอร์นะครับ โอ้มันมี content เพิ่มว่ะคือบังเกอร์ อาจจะต้องซื้อของพวกนี้ใช่ไหม1 2 3ครบแล้ว รีได้แล้ว ready ไหมเอาเลยเอาเลยนะฮะ อยากรู้เหมือนกันว่า พอเรารีแล้วเนี่ย มันจะมีอะไรให้ซื้อได้บ้างอีกไหมนะครับของใหม่ กลับมาเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง โอเคหลังจากที่เราทำการ rebirth ไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ ผมก็ได้ทำการเก็บเงินเก็บทองจนซื้อทุกอย่างกลับคืนมาหมดเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาจากการ rebirth ก็คือหอคอย sniper นะครับจะมีมุมซ้ายกับมุมขวามี2หอนะซึ่งมันช่วยอะไรไหมก็ไม่ค่อยได้ช่วยสักเท่าไหร่นะครับปืน damage กากมากปืน sniper เนี่ยนะฮะ ตัวดีตอนนี้มันก็ยังไม่ยอมยิงอะไรเลยด้วยซ้ำอ่ะเนี่ยยิงแล้วยิงแล้วแต่เบามากๆนะครับส่วนอีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นของที่เพิ่มขึ้นมาใหม่หลังจากการ rebirth นั่นก็คือบังเกอร์นั่นเองแต่ผมยังไม่รู้ว่าข้างในบังเกอร์นั้นมีอะไรเพราะว่าผมรอที่จะมาซื้อ พร้อมๆกับการอัดวิดีโอนี่แน่ลองซื้อดูซิมีอะไรมาเนี่ย อ๋อลงมาข้างล่าง มีอะไรอ่ะ อ๋อมีทหารใหม่อย่างนั้นอ่ะ แล้วก็มีปืน ใช่ มีปืนใหม่กับทหารใหม่ซึ่ง ทำไมมันแต่งชุดกากกว่าทหารเลเวล 46 นะครับทหารเลเวล 46 ชุดโคตรเท่แต่ทำไมทหารเลเวล 47 48 ชุดมันกาก เกินไปหรือเปล่า เฮ้ยชุดเริ่มเท่แล้วเว้ย นะเดี๋ยวเอาทหารก่อนดีกว่าเอา soldier ก่อนโอเคตังหมดนะ เท่าไหร่อ่ะ rebirth 2ครั้งโอ้โห ต้อง rebirth อีกครั้งหนึ่งถึงจะเปิดทหารตัวใหม่ได้นะฮะ นี่คือทหารเลเวล 46 นะครับใส่ชุดอย่างเท่มีปากกระบอกปืนเต็มไปหมดบนตัวเนี่ยมีแต่กระบอกปืนเต็มไปหมดนะฮะเลเวล 46 นะครับผม และนี่ คือทหารเลเวล 50 นะครับ ก็ดูดีแต่กากกว่า เสื้อผ้ากากกว่าทหารเลเวล 46 มากๆเลย แล้วนี่ยิ่งกากเข้าไปใหญ่นะครับ 47 นะ ดู 47 48 49 50 มี 50 ที่พอดูได้ ส่วน 47 48 49 นี่กระโปกมากๆเลยเสื้อผ้า เดี๋ยวลองกด equip ดูนะครับ 47 ดูซิว่ามันใช้ปืนอะไร โอ้โห ปืนโคตรกากเลย ดูจากรูปร่างปืน ผมเลยอย่างเชื่อนะครับ เลเวล 46 ใช้ปืนระเบิด แต่ 47 ใช้ปืนอะไรก็ไม่รู้ นี่มันคุ้มกับการ rebirth ไหมเนี่ย ผมไม่เข้าใจ โอเค อย่างนั้นเราซื้อปืนกันก่อนดีกว่านะ เป็นปืน M249 ปืนแลมโบ้ เราไม่สนใจ 48 กับ 49 แล้วกัน เราข้ามไปที่เลเวล 50 เลยนะฮะ ข้ามมาที่เลเวล 50 เลยแล้วกัน เลเวล 50 นั้น มีรูปร่างของปืนเป็นยังไงนะครับ ฮะ เลเวล 50 ดูสิเป็นยังไง โอ้ ปืนแบบล้ำสมัย ล้ำอนาคต อันนี้พอได้อยู่ อันนี้พอได้อยู่ <laughs> อันนี้พอได้อยู่นะครับ ปืนแบบฉบับ อนาคตนะฮะ ใช่ อยากจะรู้จังว่ามันแรงไหม เดี๋ยวรอดูซอมบี้วิ่งออกมา ซอมบี้ออกมาเร็ว มันแรงหรือเปล่า ซอมบี้ไม่เกิดนี่ไงเนี่ย ซอมบี้เกิดมาแล้ว ยิงมัน ยิงมัน เอ้า ก็ใช้ได้อยู่นะฮะ โอเค ถือว่าผ่าน แล้วผมจะ rebirth อีกครั้งหนึ่งเพื่อ ไปดูทหารของ rebirth 2ไหม อันนี้ขอไว้ part หน้าแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบนะครับ แล้วก็กดไลค์กันเยอะๆ ผมก็อาจจะมาต่อที่ part 3นะครับ โอเคหรือเปล่า